ในทุกความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์กับครอบครัว เพื่อนร่วมงาน คนรัก หรือแม้แต่กับตนเอง ล้วนมีความท้าทายและความงดงามซ่อนอยู่เสมอ ธรรมะได้มอบแนวทางอันลึกซึ้งและเป็นสากล เพื่อการสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ให้เป็นไปอย่างเข้าใจและเปี่ยมด้วยการให้อภัย เปรียบเสมือนแสงสว่างที่ส่องนำทาง ให้เราก้าวข้ามอุปสรรคแห่งความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ และความรู้สึกขุ่นเคืองใจ ไปสู่ความผาสุกที่ยั่งยืน หลักธรรมพื้นฐานที่เป็นดั่งเสาหลักในการสร้างสัมพันธ์อันดีงาม และเต็มไปด้วยเมตตานั้น เริ่มต้นที่พรหมวิหารสี่อันประกอบด้วย เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ซึ่งเป็นคุณธรรมอันประเสริฐที่แผ่ไปสู่สรรพสัตว์โดยไม่มีประมาณ เมตตาคือความปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข ความปรารถนาดีที่ไม่เลือกที่รักมักที่ชัง เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดใจและมองเห็นคุณค่าในตัวผู้อื่น กรุณาคือความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ความรู้สึกสงสารเห็นใจเมื่อผู้อื่นประสบความยากลำบากหรือความเจ็บปวด มุทิตาคือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี มีความสุข หรือประสบความสำเร็จ ปราศจากความอิจฉาริษยาใดๆ และอุเบกขาคือการวางใจเป็นกลาง มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่เอนเอียงด้วยรักหรือชัง เมื่อใดที่สามารถวางใจเป็นกลางได้ จิตย่อมไม่ถูกกระทบกระเทือนด้วยอารมณ์ต่างๆ ได้ง่าย นอกเหนือจากพรหมวิหารสี่แล้ว ยังมีหลักธรรมสำคัญอื่น ๆ ที่เป็นกุญแจสำคัญในการสานสัมพันธ์ อาทิ ขันติ คือความอดทนอดกลั้นต่อสิ่งที่ไม่พึงปรารถนา ต่อคำพูดที่ไม่ถูกใจ ต่อการกระทำที่ไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวัง ขันติเป็นดุจเกราะกำบังใจไม่ให้แตกสลายไปในยามวิกฤต เป็นพลังที่ช่วยให้เราคงความสงบไว้ได้ แม้ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด สัจจะคือความจริงใจ ความซื่อตรงต่อตนเองและผู้อื่น การพูดจริง ทำจริง คิดจริง ย่อมสร้างความไว้วางใจ และเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่มั่นคง ปัญญาคือความรู้ความเข้าใจในธรรมชาติของสรรพสิ่ง เห็นแจ้งถึงเหตุและผลของการกระทำต่างๆ ปัญญาช่วยให้เราสามารถมองปัญหาในความสัมพันธ์ได้อย่างลึกซึ้ง และหาทางออกได้อย่างเหมาะสม และสุดท้ายกัลยาณมิตร ซึ่งมิได้หมายถึงเพียงเพื่อนที่ดีเท่านั้น แต่หมายถึงผู้ที่คอยชี้แนะนำพาเราไปในทางที่ดีงาม ผู้ที่อยู่เคียงข้างในยามทุกข์และร่วมยินดีในยามสุข การมีกัลยาณมิตร และเป็นกัลยาณมิตรให้กับผู้อื่น ย่อมทำให้ชีวิตและทุกความสัมพันธ์งดงามยิ่งขึ้น หลักธรรมเหล่านี้มิได้เป็นเพียงคำสอนที่ปรากฏในคัมภีร์เท่านั้น หากแต่เป็นหัวใจของการดำเนินชีวิตที่พระพุทธองค์ได้ทรงค้นพบ และทรงประทานไว้ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ เพื่อให้สัตว์โลกได้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวง เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา หรือพรหมวิหารสี่นั้น มีที่มาจากคำว่า พรหม ซึ่งหมายถึงความประเสริฐ บริสุทธิ์ และวิหารหมายถึงที่อยู่หรือเครื่องอยู่ หมายความว่าคุณธรรมเหล่านี้เป็นเครื่องอยู่อันประเสริฐของจิตใจ เป็นภาวะที่จิตควรตั้งมั่นอยู่เสมอ เพื่อให้เกิดความสงบสุขและความดีงามในตนเอง และแผ่ขยายไปสู่ผู้อื่น เมตตานั้นสอนให้เราแผ่ความปรารถนาดีออกไปอย่างไม่มีขอบเขต ไม่มีข้อแม้ ไม่แบ่งแยก ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรารัก คนที่เราเฉยๆ หรือแม้กระทั่งคนที่เรารู้สึกไม่ชอบ การฝึกแผ่เมตตาจึงเป็นการฝึกใจให้เป็นอิสระจากอคติ และเปิดรับผู้อื่นด้วยความเข้าใจ กรุณาเกิดขึ้นเมื่อเรามองเห็นความทุกข์ของผู้อื่น ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์กายหรือความทุกข์ใจ แล้วเกิดความรู้สึกอยากช่วยให้เขาพ้นจากความทุกข์นั้น เป็นการพัฒนาความเห็นอกเห็นใจให้เกิดขึ้นในจิตใจอย่างแท้จริง มุทิตาเป็นการฝึกที่จะไม่ยินดีในความทุกข์ของผู้อื่น และไม่ริษยาในความสุขของผู้อื่น แต่กลับยินดีและชื่นชมในความสำเร็จและความสุขของเขาด้วยใจจริง ซึ่งเป็นสิ่งที่ท้าทายอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ แต่ก็เป็นเครื่องยืนยันความบริสุทธิ์ของจิตใจ อุเบกขาเป็นหลักธรรมที่ช่วยให้เราวางใจเป็นกลางได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก ไม่หวั่นไหวไปตามกระแสของโลกธรรม ทั้งลาภยศสรรเสริญ สุข และความเสื่อมของสิ่งเหล่านั้น เมื่อมีอุเบกขา เราจะสามารถมองเห็นเหตุการณ์ต่างๆ ได้อย่างเป็นกลาง ไม่ตัดสินด้วยอารมณ์ทำให้เราสามารถตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างมีสติและปัญญา ส่วนขันตินั้นเป็นธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงยกย่อง เป็นคุณธรรมอันสูงสุด เป็นความอดทนที่มาพร้อมกับความเข้มแข็งของจิตใจ ไม่ใช่เพียงการทนเฉยๆ แต่เป็นการอดทนอย่างมีสติ มีความเข้าใจในธรรมชาติของความไม่เที่ยงแท้ของสรรพสิ่ง สัจจะคือความจริงที่ดำรงอยู่ ทั้งกายวาจาใจ เมื่อเรามีความสัตย์จริง ความสัมพันธ์ย่อมตั้งอยู่บนพื้นฐานของความไว้วางใจ และปัญญาคือแสงสว่างที่ช่วยให้เรามองเห็นทางออกจากความมืดมิดของอวิชชา และความเข้าใจผิดต่างๆ ปัญญาเกิดจากการศึกษา การคิดพิจารณา และการลงมือปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ ในการประยุกต์ใช้หลักธรรมเหล่านี้ในชีวิตประจำวัน
เพื่อสร้างสัมพันธ์ที่ดีงามและนำไปสู่ความเข้าใจและการให้อภัยนั้น เราเริ่มต้นจากการฝึกฝนในระดับจิตใจของเราเองเป็นอันดับแรก การฝึกแผ่เมตตาเป็นประจำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าก่อนเริ่มกิจกรรมต่างๆ หรือช่วงค่ำก่อนเข้านอน โดยเริ่มต้นจากแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากทุกข์ ปราศจากภัย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ขอให้มีความสุขกายสุขใจ จากนั้นจึงแผ่เมตตาไปยังบุคคลที่เรารัก บุคคลที่เราเคารพ บุคคลที่เราเป็นกลางด้วย และบุคคลที่เราอาจมีความขัดแย้งด้วย การทำเช่นนี้อย่างสม่ำเสมอ จะช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติในใจของเราให้มีความอ่อนโยนและเปิดกว้างมากขึ้น เมื่อเกิดความขัดแย้งหรือความไม่เข้าใจในความสัมพันธ์ สิ่งแรกที่เราควรทำคือ การหยุดชะงัก ชะลออารมณ์ และตั้งสติระลึกถึงพรหมวิหารสี่ โดยเฉพาะเมตตาและอุเบกขา แทนที่จะตอบโต้ด้วยความโกรธหรือความน้อยใจ ลองถามตัวเองว่า เราสามารถมองเห็นความทุกข์ที่อยู่เบื้องหลังคำพูดหรือการกระทำของเขาได้หรือไม่ บางครั้งพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เกิดจากความกลัว ความกังวล หรือความไม่มั่นคงภายในของบุคคลนั้นๆ การฝึกกรุณาคือการพยายามทำความเข้าใจมุมมองของเขา โดยไม่ต้องเห็นด้วยกับการกระทำ แต่พยายามเข้าใจถึงเหตุผลและอารมณ์ที่อยู่เบื้องหลัง เมื่อเราเข้าใจ เราจะสามารถตอบสนองด้วยความเห็นใจมากกว่าการตัดสิน ขันติเข้ามามีบทบาทสำคัญเมื่อเราต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ยากลำบากในความสัมพันธ์ เช่น การถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรม การถูกมองข้าม หรือการถูกทรยศหักหลัง ในสถานการณ์เช่นนี้ ขันติคือความอดทนต่อความรู้สึกเจ็บปวด ความโกรธ และความผิดหวัง โดยไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเข้าครอบงำจิตใจ จนนำไปสู่การกระทำหรือคำพูดที่รุนแรง การฝึกขันติช่วยให้เรามีเวลาที่จะพิจารณาและเลือกวิธีตอบสนองที่เหมาะสมที่สุด แทนที่จะปล่อยให้ตนเองถูกขับเคลื่อนด้วยอารมณ์ชั่ววูบ การใช้ปัญญาในการแก้ปัญหาก็เป็นสิ่งสำคัญ เราต้องพิจารณาว่าอะไรคือต้นตอของปัญหาอย่างแท้จริงมิใช่เพียงแค่ปฏิกิริยาที่เราเห็นตรงหน้า เช่น หากคู่รักไม่ยอมรับฟัง เราอาจต้องใช้ปัญญาพิจารณาว่า เขากำลังรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่ กำลังรู้สึกว่าตนเองถูกคุกคามหรือไม่ แทนที่จะสรุปว่าเขาเป็นคนดื้อรั้นหรือไม่ใส่ใจ การฝึกสัจจะในความสัมพันธ์หมายถึงการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมาด้วยความจริงใจ แต่ก็ต้องประกอบด้วยเมตตาและปัญญา ไม่ใช่การพูดความจริงที่ทำร้ายจิตใจผู้อื่น แต่เป็นการพูดความจริงที่สร้างสรรค์ เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจที่ดีขึ้น และการให้อภัย ซึ่งเป็นผลลัพธ์สูงสุดของการประยุกต์ใช้ธรรมะในความสัมพันธ์นั้น ไม่ได้หมายถึงการยอมรับว่าการกระทำนั้นถูกต้อง หรือการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น หากแต่เป็นการปลดปล่อยตนเองจากพันธนาการของความขุ่นเคืองใจ ความโกรธและความแค้น การให้อภัยเป็นของขวัญที่เรามอบให้แก่ตนเอง เพื่อให้จิตใจเป็นอิสระ และพร้อมที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า เพื่อความเข้าใจที่ชัดเจนยิ่งขึ้น ขออนุญาตเล่าเรื่องราวสมมุติที่อาจเกิดขึ้นได้ในชีวิตประจำวัน เรื่องแรกเป็นเรื่องราวของอรุณและดาว สองพี่น้องที่เติบโตมาด้วยกัน มีความผูกพันกันอย่างลึกซึ้ง แต่เมื่อโตขึ้น ความแตกต่างในบุคลิกภาพและการใช้ชีวิตก็เริ่มสร้างความขัดแย้ง อรุณเป็นคนเจ้าระเบียบชอบวางแผน ส่วนดาวเป็นคนสบายๆ ไม่ค่อยยึดติดกับอะไรมากนัก วันหนึ่ง อรุณวางแผนจะจัดงานวันเกิดให้คุณแม่ โดยมีการเตรียมการล่วงหน้าหลายสัปดาห์ แต่ดาวที่รับปากจะช่วยเรื่องอาหารกลับเลื่อนการเตรียมงานไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันสุดท้ายก็ยังไม่เรียบร้อย ทำให้แผนของอรุณปั่นป่วนไปหมด อรุณรู้สึกโกรธและผิดหวังมาก ตัดสินใจจะตำหนิดาวอย่างรุนแรง แต่ในขณะที่ความโกรธกำลังพุ่งขึ้นในใจนั้น อรุณก็นึกถึงหลักเมตตาและขันติที่เคยฝึกฝนมา อรุณพยายามหายใจเข้าออกช้าๆ และระลึกว่าดาวคงไม่ได้ตั้งใจจะทำให้แผนปั่นป่วน แต่คงเป็นเพราะนิสัยที่ชอบผัดวันประกันพรุ่ง และอาจจะประเมินเวลาผิดพลาดไป อรุณพิจารณาด้วยปัญญาว่าการตำหนิอย่างรุนแรงอาจทำให้ความสัมพันธ์พี่น้องแย่ลงกว่าเดิม แทนที่จะแก้ปัญหา อรุณจึงเลือกที่จะสื่อสารด้วยความจริงใจแต่ประกอบด้วยเมตตา อรุณเข้าไปพูดกับดาวด้วยน้ำเสียงที่สงบว่า ดาว พี่เข้าใจว่าดาวคงไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องอาหารล่าช้า แต่มันทำให้พี่กังวลมาก และแผนงานวันเกิดคุณแม่ก็อาจจะไม่เป็นไปตามที่คิดไว้ พี่อยากให้ดาวช่วยบอกพี่ล่วงหน้ามากกว่านี้ถ้าเกิดปัญหาอะไรขึ้น ดาวเมื่อได้ยินพี่สาวพูดด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนและจริงใจ ก็รู้สึกผิดและขอโทษ อธิบายว่าตัวเองยุ่งมากจนลืมไปจริง ๆ เหตุการณ์นี้ทำให้อรุณเข้าใจว่าความแตกต่างไม่จำเป็นต้องนำไปสู่ความขัดแย้ง หากมีการสื่อสารด้วยความเมตตาและอดทน และดาวก็ได้เรียนรู้ที่จะรับผิดชอบและสื่อสารให้ดีขึ้น ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็กลับมาแข็งแรงและเข้าใจกันมากยิ่งขึ้น
เรื่องที่สองเป็นเรื่องของคุณสมศักดิ์และคุณปริชัดสองเพื่อนร่วมงานที่ต้องทำงานโปรเจกต์ใหญ่ร่วมกัน คุณสมศักดิ์เป็นคนพิถีพิถัน ใส่ใจรายละเอียดทุกอย่าง ส่วนคุณปาริชัดเป็นคนมีความคิดสร้างสรรค์ ชอบคิดนอกกรอบ แต่บางครั้งก็ละเลยรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆทำให้งานของคุณสมศักดิ์ต้องมารับภาระตรวจสอบแก้ไขอยู่บ่อยครั้ง คุณสมศักดิ์เริ่มรู้สึกไม่พอใจ สะสมความรู้สึกหงุดหงิดไว้ภายใน จนวันหนึ่งเกิดความผิดพลาดครั้งใหญ่ในโปรเจกต์ เนื่องจากคุณปาริชัดมองข้ามรายละเอียดสำคัญ คุณสมศักดิ์รู้สึกอยากจะระเบิดอารมณ์ใส่คุณปาริชัดแต่เขาจำได้ถึงหลักอุเบกขาที่ว่า การวางใจเป็นกลาง มองเห็นทุกอย่างตามเหตุปัจจัย คุณสมศักดิ์จึงหยุดพิจารณาว่า การตำหนิด้วยอารมณ์โกรธจะไม่ได้ช่วยแก้ไขปัญหา แต่จะสร้างความบาดหมางมากขึ้น เขาจึงเลือกที่จะใช้กรุณา คือความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ เขามองเห็นว่าคุณปาริชัดเองก็คงรู้สึกผิดและเสียใจกับความผิดพลาดนี้เช่นกัน เขาจึงเข้าไปพูดคุยกับคุณปาริชัดด้วยน้ำเสียงที่ให้กำลังใจ และเสนอแนะแนวทางแก้ไขปัญหา โดยยึดหลักสัจจะ คือการชี้ให้เห็นถึงความจริงของปัญหา แต่ด้วยภาษาที่สร้างสรรค์ คุณปาริชัดครับ ผมเข้าใจว่าคุณมีไอเดียที่ดีเยี่ยมเสมอ แต่บางครั้งรายละเอียดเล็ก ๆ น้อยๆ ก็สำคัญมากสำหรับความสำเร็จของงาน เรามาร่วมกันกำหนดขั้นตอนการตรวจสอบงานให้ละเอียดมากขึ้นดีไหมครับ เพื่อป้องกันความผิดพลาดในอนาคต คุณปริชัดประทับใจในความเป็นกัลยาณมิตรของคุณสมศักดิ์ที่ไม่ได้ตำหนิติเตียน แต่กลับชี้แนะด้วยความหวังดีและให้โอกาส เธอรู้สึกขอบคุณและยอมรับข้อเสนอแนะนำไปปรับปรุงการทำงานทำให้โปรเจกต์นั้นผ่านพ้นไปด้วยดี และความสัมพันธ์ในการทำงานของทั้งสองก็แน่นแฟ้นขึ้น กลายเป็นทีมที่ทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเรื่องสุดท้ายเป็นเรื่องของนารี หญิงสาวที่แบกรับความรู้สึกขุ่นเคืองใจต่อเพื่อนสนิทมานานหลายปี เนื่องจากเพื่อนคนนั้นเคยหักหลังในเรื่องธุรกิจทำให้เธอต้องประสบความสูญเสียอย่างมาก นารีพยายามจะให้อภัย แต่ความเจ็บปวดและความโกรธก็ยังคงฝังลึกอยู่ในใจทำให้เธอใช้ชีวิตอย่างไม่มีความสุข มักจะคิดถึงเรื่องราวในอดีตซ้ำไปซ้ำมา จนกระทั่งวันหนึ่ง เธอได้อ่านธรรมะเรื่องการให้อภัยอย่างลึกซึ้ง และได้เข้าใจว่าการให้อภัยไม่ได้มีไว้เพื่อคนที่ทำผิด แต่มีไว้เพื่อปลดปล่อยตัวเองจากความทุกข์ระทมเหล่านั้น นารีเริ่มฝึกเมตตาภาวนา แผ่เมตตาให้แก่ตนเอง และค่อยๆ แผ่เมตตาไปถึงเพื่อนคนนั้น แม้จะยากเย็นในช่วงแรก แต่เธอก็อดทนฝึกฝนด้วยขันติ เธอนึกถึงหลักอุเบกขาว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นผลมาจากเหตุปัจจัยหลายอย่างในอดีต รวมถึงการกระทำของตัวเธอเอง และการยึดติดกับความแค้นก็มีแต่จะเผาผลาญจิตใจของเธอเท่านั้น นารีใช้ปัญญาพิจารณาถึงธรรมชาติของสรรพสิ่งที่ไม่เที่ยงแท้ สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็ผ่านไปแล้ว ไม่สามารถย้อนกลับไปแก้ไขได้ เธอตัดสินใจปล่อยวางความขุ่นเคืองนั้นอย่างจริงจัง ไม่ใช่เพื่อเพื่อน แต่เพื่อความสงบสุขของตัวเธอเอง การให้อภัยในครั้งนี้ทำให้นารีรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก จิตใจของเธอเบาโล่งขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ เธอไม่ได้กลับไปคบหาเพื่อนคนนั้นเหมือนเดิม แต่ความรู้สึกเจ็บปวดและความโกรธได้มลายหายไปจากใจแล้วทำให้เธอสามารถดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขและมีความหวังอีกครั้ง
จากตัวอย่างเหล่านี้เราจะเห็นได้ว่าหลักธรรมไม่ใช่สิ่งที่อยู่ห่างไกลจากชีวิต แต่เป็นเครื่องมืออันทรงคุณค่าที่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้จริงในทุกช่วงเวลาของชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่งในความสัมพันธ์ การฝึกฝนตนเองให้มีเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา ขันติ สัจจะ และปัญญาอยู่เสมอ ย่อมเป็นหนทางไปสู่การสร้างสรรค์ความสัมพันธ์ที่ดีงามและยั่งยืน ข้อคิดสำคัญที่เราควรนำไปปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรมคือ การเริ่มต้นจากการตระหนักรู้ในตนเอง ทำความเข้าใจอารมณ์และความคิดของตนเอง ก่อนที่จะตอบสนองต่อผู้อื่น เมื่อเกิดความรู้สึกไม่สบายใจหรือไม่พอใจ ให้ใช้เวลาสักครู่เพื่อสังเกตอารมณ์นั้น แทนที่จะปล่อยให้มันควบคุมเรา การฝึกเจริญสติอยู่เสมอไม่ว่าจะเป็นการหายใจเข้าออกอย่างมีสติ การเดินจงกรม หรือการทำสมาธิ จะช่วยให้จิตใจสงบ และมีพลังในการเผชิญหน้ากับความท้าทายต่างๆ การฝึกแผ่เมตตาและกรุณาเป็นกิจวัตรประจำวัน จะช่วยปรับเปลี่ยนทัศนคติของเรา ให้มองโลกและผู้อื่นด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความปรารถนาดี และความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการให้อภัย การฝึกขันติคือการฝึกที่จะอดทนต่อความไม่สมบูรณ์แบบของผู้อื่น และของตนเอง ยอมรับว่าทุกคนล้วนมีความผิดพลาดและจุดอ่อน การอดทนต่อความรู้สึกไม่สบายใจหรือความขัดแย้งอย่างมีสติ จะช่วยให้เราไม่ตอบโต้ด้วยอารมณ์ และให้เวลาตนเองในการพิจารณาทางออกที่ดีที่สุด การสื่อสารอย่างมีสติและด้วยสัจจะ คือการพูดความจริงด้วยเจตนาที่ดี
ด้วยถ้อยคำที่สุภาพ อ่อนโยน และสร้างสรรค์ หลีกเลี่ยงคำพูดที่ทำร้ายจิตใจ หรือก่อให้เกิดความเข้าใจผิด การฟังอย่างตั้งใจและเข้าใจ active listening โดยไม่ตัดสินหรือขัดจังหวะ จะช่วยให้เราเข้าใจมุมมองของผู้อื่นได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญของการใช้ปัญญาในความสัมพันธ์ และสุดท้าย การฝึกฝนที่จะให้อภัยอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่เพียงแค่การให้อภัยผู้อื่น แต่รวมถึงการให้อภัยตนเองด้วย เมื่อเราทำผิดพลาด การให้อภัยตนเองจะช่วยให้เราเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และเติบโตขึ้น แทนที่จะจมปลักอยู่กับความรู้สึกผิด การให้อภัยคือการปลดปล่อยตนเองจากภาระอันหนักอึ้งทางอารมณ์ทำให้จิตใจเป็นอิสระ มีความสุข และพร้อมที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีงามในทุกความสัมพันธ์ การปฏิบัติธรรมจึงไม่ใช่เพียงการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์เท่านั้น หากแต่เป็นการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในทุกขณะจิต ทุกการกระทำ และทุกคำพูด เพื่อสร้างชีวิตที่สงบสุขและเต็มไปด้วยความรัก ความเข้าใจ และการให้อภัยในทุกๆ ความสัมพันธ์อย่างแท้จริง ขอให้ทุกท่านจงมีความสุข ความเจริญในธรรม ปราศจากทุกข์ และมีความเข้าใจในการสร้างสัมพันธ์ที่งดงามยิ่งๆขึ้นไป